วันก่อนเพิ่งพูด ร้านสะดวกซื้อที่จังหวัดในภาคอีสาน
ค่ะ
ไปติดป้ายยังไง
<chuckles> ที่รับสมัครบอกว่าผู้สูงวัย
ผู้สูงอายุมาจัดวางชั้นวางของ
ให้ชั่วโมงละ 45 บาท ทำงานวันละ 3 ชั่วโมง
อายุ
อายุ 45-60 ปี
40 ถึง 65 เปล่า
อ่ะ 40 40 ถึง 65
นั่นยังเป็นประเด็น
40ถึง 65
ท่านผู้ชม
รับสมัครพนักงานจัดเรียงสินค้าวงเล็บผู้สูงอายุ
ด้วยความเคารพ เข้ามาขอโทษที่เกิดความคลาดเคลื่อนบางทีเรื่องอย่างนี้ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ มันละเอียดอ่อนไหม
เพราะเราเป็นสังคม
พี่ก็ไม่ทราบนะว่าห้ามถามอายุกันนะตอนนี้ จริงหรือเปล่า ล่าสุด
ค่ะ
มีเพจไปวิ่งกัน โพสต์ภาพกิจกรรม เกณฑ์อายุนักกีฬาในการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 6 อาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 6 ปี 67 เมืองโอ่งเกมณจังหวัดราชบุรี แล้วมีตารางประเภทกีฬาพร้อมเกณฑ์อายุและปีเกิด ซึ่งท่านผู้ชม เกณฑ์อายุ
ซึ่งที่คุณผู้ชมดูอย่างกีฬากรีฑาเนี่ยค่ะ ก็คือเกณฑ์อายุให้อายุ 35 ปีขึ้นไป แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเราอายุ 35 ขึ้นไปเราแข่งกีฬาอาวุโสแห่งชาติได้อะค่ะ
35อาวุโสแล้วเหรอ ฮะ แรงมาก เป็นประกาศที่แรงมาก
โอ้เนี่ยกรีฑาอายุ 35 ขึ้นไป ถ้าแบดมินตัน 36 ขึ้นไป ถ้าบาสเกตบอลทีมหญิงก็คืออายุ 35 ขึ้นไป ลีลาศอย่างเงี้ยค่ะ อายุ 35 ขึ้นไป ว่ายน้ำก็ให้ 35 ขึ้นไป หลายคนก็เลยบอก เอ๊ะ พอเรา 35 ปุ๊บ เราเข้าเกณฑ์แข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติได้เลย
ฮะ ยังไง
กีฬาอาวุโสแห่งชาติ
ใช่ไหม
อาวุโสอ่ะ โห ถ้างั้นตรงเนี้ย <laughs> พี่ตามบอกอาวุโสหมด
นี่ต้องหลายประเภทนะ
ใช
ยิงปืนยั่ง35ขึ้นเลยนะ
เกตบอล วูดบอล เนี่ยค่ะ แล้วกีฬาอื่นๆ อย่างเทนนิส อย่างเงี้ย ก็ 40 ขึ้น เทเบิลเทนนิส ก็ 40 ขึ้น ค่ะ ก็จะมีพวกกอล์ฟ พวกเปตองนี่แหละที่ 50 ขึ้น
ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะบอกท่านผู้ชมเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องราว เราต้องรู้นะ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่อายุ35ขึ้นไป ท่านเป็นผู้อาวุโสแล้ว เป็นอาวุโส
<laughs>
สมัครสวได้หรือยังนั่นน่ะ ฮะสวอ่ะ
สวอายุเท่าไหร่นะคะ
อายุเท่าไหร่อ่ะ รอท่านผู้ชมนิดนึงใจเย็นๆไหน แรงมาก เป็นพ่อใหญ่กันหมดแล้ว
คุณผู้ชมบอกว่าถือว่าอาวุโสในด้านกีฬา อ๋อ เพราะว่าปกตินักกีฬาจะอายุกันน้อยๆ ใช่ไหมคะ
โอ้ยนักฟุตบอล40ยังเตะกันอยู่เลย ฮะนี่ ท่านผู้ชมก็เลยบอกว่าประเทศนี้อาจจะต้องส่งให้ใครตีความนะ ว่า คำจำกัดความของคำสองคำ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่ง กลุ่มเปราะบางคืออะไร
อืม
ข้อที่สอง อาวุโสคืออะไร ฮะ เรารู้กันหรือยังว่ากลุ่มเปราะบางคืออะไร ไอ้ที่ ท่านยกไปร้องขอและสมาคมธนาคารไทยกับธนาคารสมาชิกขานรับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องลดดอกเบี้ย MRR หรือดอกเบี้ยผู้กู้รายย่อยทั้งบุคคลและ SME ใช่ไหม
รายย่อยชั้นดีค่ะ
แต่เป็นกลุ่มเปราะบาง
ใช่ให้กลุ่มเปราะบาง
ถ้าถามใคร ถ้าถามเรื่องจิตใจทุกคนจะบอกเอาผมแข็งแกร่ง แต่ถ้าตรวจสุขภาพทางการเงินทุกคนจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโคตรเปราะบางเลย ใช่ไหม
ค่ะ
มันวัดกันยังไง ไหน อาวุโสไม่ใช่ชราภาพ กรมกฤษฎีกาศาลรัฐธรรมนูญดีกว่า เนี่ย ยกเป็นตัวอย่าง
อืม
ไม่เป็นไรนี่เป็นสีสันระหว่างรอเวลา